ไม่ใช่สถานที่ทุกแห่งบนโลกใบนี้ที่เราจะสามารถเข้าไปท่องเที่ยวได้ทั้งหมด ยังมีสถานที่มากมาย อีกหลายแห่งที่ห้ามไม่ให้เราเข้าไป ด้วยเหตุผลปัจจัยบางอย่าง บ้างก็เป็นสถานที่ที่อันตรายสำหรับมนุษย์ บ้างก็เป็นสถานที่แห่งโศกนาฏกรรม หรือบางสถานที่ก็เป็นพื้นที่หวงห้ามที่เต็มไปด้วยความลับอันน่าพิศวง หนึ่ง เกาะเซนติเนลเหนือ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของกลุ่มเกาะอันดามันใหญ่ตอนใต้ และเกาะนิโคบาร์ในอ่าวเบงกอล มีเนื้อที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน ไร่ มีกลุ่มคนพื้นเมืองอาศัยอยู่ ซึ่งเรียกว่าชาวเซนติเนล พวกเขาใช้ชีวิตแบบดั้งเดิม การดำเนินชีวิตของพวกเขายังอยู่ยุคหิน อาศัยการล่าสัตว์ จับปลา เก็บของป่าซึ่งจากความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทางธรรมชาติ เป็นวิถีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่คาดว่าสืบทอดมากกว่า ห้าหมื่น ปี อย่างแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลง คาดว่ามีประชากร ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คน และผู้ที่อาศัยอยู่บนเกาะนี้ ยังถือเป็นชาวเกาะที่โดดเดี่ยวที่สุด ที่นี่เป็นพื้นที่การปกครองของชนเผ่าเซนติเนล ชนเผ่าที่ปฏิเสธการเจริญสัมพันธไมตรีกับทุกอารยธรรม หากมีผู้ใดที่บุกรุกเข้าไปในพื้นที่ของเกาะแห่งนี้ จะถูกโจมตีจากชาวเกาะ และพวกเขาจะจัดการคุณโดยไม่ลังเล หากเข้าไปใกล้ยังเกาะแห่งนี้ ทำให้รัฐบาลอินเดียต้องประกาศให้เกาะแห่งนี้เป็นพื้นที่หวงห้าม ไม่ให้ผู้ใดเข้าไปอย่างเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัย สอง เกาะงูคลั่ง ประเทศบราซิล ที่นี่คือหนึ่งในเกาะที่อันตรายที่สุดในโลก ที่นี่คือเกาะที่ไร้มนุษย์อาศัย และไม่อนุญาตให้เข้าไปด้วย อิลยาดาเก มาดากลังจี เป็นเกาะที่อยู่บริเวณชายฝั่งรัฐเซาเปาโล ประเทศบราซิล โดยเกาะแห่งนี้เต็มไปด้วยงูพิษจำนวนมาก ส่งผลให้มันเป็นสถานที่ที่อันตรายต่อมนุษย์อย่างมาก รวมถึงยังมีความเชื่อเล่ากันต่อกันว่าในอดีตที่นี่มีบรรดาอสรพิษมากกว่า สี่แสน ตัว ชนิดที่ว่าทุกการก้าวเดินสี่ก้าวจะต้องเจองูหนึ่งตัว แม้เต็มไปด้วยงูพิษ แต่เกาะนี้เป็นป่าฝนที่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างมาก ด้วยความอันตรายของงูพิษที่มีต่อมนุษย์ รวมถึงความอันตรายของมนุษย์ที่มีต่องู ส่งผลให้กองทัพเรือประจำบราซิล ประกาศให้เกาะแห่งนี้เป็นเขตหวงห้ามไม่ให้ประชาชนเข้าไป สาม Area ห้าสิบเอ็ด ฐานลับที่กุมความลับระดับโลก Area ห้าสิบเอ็ด เป็นชื่อเรียกของฐานทัพที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของรัฐเนวาดอร์ในสหรัฐอเมริกาตะวันตกในบริเวณพื้นที่ทางทหารการบินลับขนาดใหญ่ โดยมีจุดประสงค์เพื่อสนับสนุนการพัฒนา และทดสอบอากาศยานและระบบอาวุธในอดีตรัฐบาลสหรัฐเคยปฏิเสธการมีอยู่ของฐานทัพลับแห่งนี้จนกระทั่งเปิดเผยอย่างเป็นทางการในปี สองพันสิบสาม และอย่างที่หลายคนทราบกันดีว่ามีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับจานบินมนุษย์ต่างดาวและการทดลองแบบลับๆอยู่เสมอหลายๆทฤษฎีชี้ว่า Area ห้าสิบเอ็ด นี้เป็นโครงการของรัฐที่สร้างขึ้นเพื่อศึกษาและวิจัยเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวจนทำให้มีผู้สนใจกันเป็นจำนวนมากและต้องการเข้าไปเห็น Area ห้าสิบเอ็ด ด้วยตาของตัวเองจนทำให้รัฐบาลสหรัฐต้องซ่อน Area ห้าสิบเอ็ด เอาไว้ให้พ้นจากสายตาชาวโลกมาจนถึงทุกวันนี้ สี่ โพเวกเลีย ตำนานเกาะผีสิงและโรคระบาด เกาะโพเวกเลียมีพื้นที่เพียง สี่สิบสอง ไร่ ตั้งอยู่ในทะเลสาบเวเนเชียน เป็นเกาะที่มีผีดุที่สุดในโลก โดยมันเป็นเกาะเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ระหว่างเมืองเวนิสและเมืองดิโล ทางตอนเหนือของอิตาลี ความน่ากลัวของเกาะเริ่มต้นขึ้นเมื่อเกิดการระบาดของกาฬโรคที่แพร่สะพัดไปทั่วยุโรปในศตวรรษที่ สิบสี่ ล้างผลาญจำนวนประชากรในเมืองใหญ่ไปกว่าครึ่งในเวลาเพียงไม่กี่เดือนหรือไม่กี่สัปดาห์ในบางเมือง ต่อมาในยุคกลางเมื่อกาฬโรคกลับมาระบาดอีกครั้ง เกาะแห่งนี้ก็กลายเป็นบ้านของผู้ป่วยนับพันราย ผู้คนจำนวนมากถูกฝังอยู่ภายใต้พื้นที่เกาะถึงกับมีคนบอกว่าพื้นดิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บนเกาะแห่งนี้มีส่วนผสมของเถ้ากระดูกมนุษย์รวมอยู่ด้วยแถมในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เกาะแห่งนี้ก็ยังกลายเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลจิตเวชที่มีข่าวลือเรื่องการทำทารุณกรรมคนไข้มากมายอีกด้วย จนกระทั่งมันถูกปิดตายและทางการเวนิสไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปเหยียบได้อีก ห้า โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เซอร์โนบิล ตั้งอยู่ที่เมืองพรีเพียตซึ่งเดิมอยู่ภายใต้การปกครองของประเทศสหภาพโซเวียต ปัจจุบันเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของยูเครน เซอร์โนบิลเป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งที่สามของสหภาพโซเวียต และเป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งแรกบนแผ่นดินยูเครน เริ่มดำเนินงานในเชิงพาณิชย์ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด แต่แล้วในเช้าของวันที่ ยี่สิบหก เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เกิดเหตุระเบิด ซึ่งอุบัติเหตุครั้งนั้นเกิดการทดสอบระบบช่วงกลางคืน แต่เกิดความผิดพลาดทำให้แกนปฏิกรณ์หมายเลขสี่หลอมละลาย จนเกิดระเบิดขึ้นมา ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีกว่า สามสิบ ราย จากอุบัติเหตุในโรงงาน ได้กลายเป็นหายนะภัยครั้งร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก เพราะเกิดกัมมันตภาพรังสีที่มีอันตรายร้ายแรง รั่วไหลไปกว่า แปด ตัน แพร่กระจายออกไปทั่วทุกทิศทาง ทำให้เมืองพรีเพียตกลายเป็นเขตปนเปื้อนกัมมันตรังสีเข้มข้นซึ่งหลังจากนั้นยังได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากกว่า สี่พัน คน โดยเกิดอาการเจ็บป่วยในภายหลัง หลังเซอร์โนบิลระเบิด นอกจากการปิดโรงไฟฟ้าแล้ว ยังมีการประกาศให้พื้นที่ในรัศมี สามสิบ กิโลเมตร รอบโรงไฟฟ้าเซอร์โนบิล เป็นเขตอันตราย มีการปิดเมืองพรีเพียต และอพยพผู้คนออกจากเมืองนี้ทันที ทำให้กลายเป็นหนึ่งในเมืองร้างที่บรรยากาศสุดหลอนแห่งหนึ่งของโลก หก เซอร์ซี ถูกตั้งชื่อตามชื่อของเซิร์ช ราชาของเหล่ายักษ์เพลิง ที่เป็นตัวแทนของไฟจากตำนานนอร์ส โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม บริเวณเขตน่านน้ำของประเทศไอร์แลนด์ ได้เกิดเหตุการณ์ปะทุของภูเขาไฟที่อยู่ใต้ทะเลลงไปราว หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรทำให้เกาะเริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ จนพ้นผิวน้ำ การปะทุเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอด สาม ปี จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด การปะทุก็สิ้นสุดลง จนทำให้ตอนนั้นเกาะแห่งนี้มีพื้นที่รวมประมาณ สองจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตร หลังจากนั้นเกาะก็ถูกกัดเซาะจากลมและคลื่น จนทำให้ในปี สองพันสิบสอง เกาะเหลือพื้นที่เพียง หนึ่งจุดสาม ตารางกิโลเมตร และจากการสำรวจล่าสุดในปี สองพันเจ็ด พบว่าจุดที่สูงที่สุดของเกาะคือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เมตร จากระดับน้ำทะเล ตั้งแต่เกิดการระเบิดขึ้น เกาะแห่งนี้กลายเป็นสถานที่ต้องห้าม เนื่องจากไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะเกิดอะไรอันตรายขึ้นอีก เจ็ด ถ้ำลัสโก ประเทศฝรั่งเศส ถ้ำลัสโกเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ เชื่อว่าเคยเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์โบราณยุคหิน บนผนังถ้ำมีงานเขียนเป็นภาพวาดรูปมนุษย์ สัตว์ รูปร่างต่างๆ และการพิมพ์รอยมือที่มีอายุอย่างต่ำประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีก่อนคริสตกาล ถ้ำลัสโกถูกเปิดเผยให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว จนกระทั่งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ทางเจ้าหน้าที่สังเกตเห็นว่าภาพเขียนบนผนังเริ่มจางหาย ทั้งนี้เป็นเพราะนักท่องเที่ยวบางรายนั่นเอง ทางการจึงสั่งปิดถ้ำแห่งนี้เป็นการถาวรไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาเหยียบด้านในได้อีก นอกจากบางคนที่ได้รับการยกเว้น รวมถึงรายการที่มาถ่ายทำสารคดีต่างๆ แปด Mount Weather สหรัฐอเมริกา สุดยอดฐานที่มั่นลับของกองทัพอเมริกัน ลึกลงไปใต้ดิน เพียบพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย สำหรับให้เจ้าหน้าที่กว่า หนึ่งพัน นาย ปฏิบัติงานในกองบัญชาการทางยุทธศาสตร์ โดยอาศัยอยู่กินและนอนได้เป็นแรมปี โดยไม่ต้องโผล่มาเหนือพื้นดิน ทั้งนี้กองบัญชาการดังกล่าวถูกตั้งขึ้นมาภายใต้แนวคิดที่ว่าหากเกิดสงคราม ภัยพิบัติ หรือเหตุฉุกเฉินใดๆ ขึ้นบนโลก หน่วยงานรัฐ เจ้าหน้าที่ และข้อมูลสำคัญของประเทศก็จะยังคงอยู่ตลอดกาลในกองบัญชาการแห่งนี้ แน่นอนว่าสถานที่อย่างนี้ไม่อนุญาตให้ประชาชน คนธรรมดาเข้าไปย่างกรายอย่างเด็ดขาด สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ